ลุ้นเชียร์น้ำตาลชลิตา ตัวเต็งโค้งสุดท้ายกับเวทีประกวด Miss Universe ที่ประเทศฟิลิปปินส์ชื่นมื่นงานแต่งเพชรจ้านิวเคลียร์ประกาศเดินหน้าผลิตทายาททันที ด้านอุ้มลักขณาโทรร่วมแสดงความยินดีน้องสาว โบร้องไห้เห็นมะลิร้องเพลง Birthday หน้ารูปปอ เผยสานฝันป่อ ส่งลูกเรียนอูคูเลเล่ทำอะไรก็ผิดไปหมด ใบเตยเมิน drama โดนต่อว่าตอนไลฟ์สดใน IG และข่าวฮอตอื่นๆในบันเทิงพลาซ่า
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
แหมเช้าวันนี้ก็พบกันแน่นอนกับเราสองคนนะครับบันเทิงพลาซ่านะครับหลัง8โมงนิดๆนะฮะ
ใช่ครับ อยู่กับโบกับพี่เอกกี้นะฮะ แล้วก็เชื่อวันนี้เนี่ยนอกจากติดตามดูชมรายการของเราแล้วก็ติดตามผลของการประกวด Miss Universe ด้วย
ใช่ ตอนนี้คนทางทั้งประเทศนี่ก็ใจจดใจจ่อรอลุ้นนะฮะน้องน้ำตาลนะฮะ
ครับผม
ที่จะคว้ามงกุฎที่ต้องบอกว่าเรารอคอยกันมากว่า
โหหลายปี
29 ปีอะ
29 ปีเลยฮะ
จากพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนกนะฮะ
ผมจำได้สมัยพี่ปุ๋ยเนี่ย
ปี 2531อะ
ผมได้ชมด้วยตอนนั้นเนี่ยนั่งดูกันทั้งครอบครัวเลยฮะ แล้วก็หวังว่าปีนี้จะได้แบบซ้ำรอยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อยากจะเอามงลงที่
อยากจะลงที่หัวเจ๊ก่อนสักมงหนึ่ง
ผมของน้องเลยอ่ะน้องน้ำตาลอ่ะลุ้นกันต่อไปตอนนี้เข้ารอบ13
<laughs> ครับ
คนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไม่แต่เท่าที่ดูปีนี้ก็เจ๊รู้สึกว่าในสายตาผมเองนะ คนสวยแบบค้านสายตาพอสมควรนะ หลาย ๆ ประเทศนะ
หลายๆประเทศ
นะฮะ
อ่ะแต่เราก็ต้องยอมรับในคำตัดสิน
จริงครับ
นะครับอ่ะวันนี้เราจะได้ลุ้นกันแล้วนะฮะว่าใครจะเป็น Miss Universe คนที่ 65 นะครับ
ครับผม
ของทั่วโลกเลยที่เขาจัดการแข่งขันกันทุกปีนะฮะ
ครับ
โดยวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการประกวดนะฮะรอบ
ครับ
preliminary โอ้ยเรียกยากมากเลยเป็นรอบอุ่นเครื่อง
อ๋อเป็นรอบแรกครับผม
นะฮะที่จัดขึ้นที่ The Mall of Asia Arena ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับซึ่งน้องน้ำตาลนี่ก็เป็นตัวแทนสาวไทยนะฮะที่รั้งตำแหน่งตัวเก่งแล้วก็ติดโผนะฮะคือติด้โผตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ โอ
top 5 top 3 ใช่แล้วนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ
คะแนนโหวตแรงมาก
seal มงกุฎนะฮะแหมใช้คำว่า seal เลยนะ
ไม่ มันต้องงี้ฮะ
<laughs> seal มงกุฎนะฮะ
ซีลมาให้ได้
Miss Universe 2016 นะครับ
โอ้หุ่นดีมาก
เนื่องจากตัวบรรดาตัวเก่งประเทศต่างๆนะโคลอมเบียโดมินิกัน
ครับ
บราซิลนะอินโดนีเซียนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เวเนซุเอลานะฮะอ่ะรอบ preliminary นะฮะสาวๆผู้เข้าประกวดทั้ง 86 ประเทศนะฮะก็เปิดตัวด้วยชุดสีสันสดใสนะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นชุดว่ายน้ำ
ครับผม ครับสีเหลืองเลย
นะฮะน้องน้ำตาลนี่มา two piece เลยนี่เป็นชุดนะฮะเป็นชุดราตรียาว
ครับ ชุดนี้ก็สวยเนาะ สง่ามาก
นะครับมีชุดประจำชาติด้วยนะฮะ
ครับ
ประจำชาติไทยชื่อ Jewel of Thailand นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนี่ชุดนี้เลย
เขาบอก ชุดนี้ภรรยาบอกว่าสวยมาก
สวยมาก
และเป็นเซอร์ไพรส์นะฮะเพิ่งมาเห็นบนเวทีด้วยนะฮะชุดนี้
นะครับ Jewel of Thailand นะครับเป็นมีแรงบันดาลใจในการออกแบบจากฉลองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
มีความวิจิตรบรรจงที่งดงามนะครับและสื่อถึงวัฒนธรรมการแต่งกายชุดไทยและก็ศิลปะหัตถกรรมไทยได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ โอ้สวยจริงครับ
ถ้าวันนี้น้องน้ำตาลเนี่ยสามารถคว้าชัยชนะมาได้เธอจะกลายเป็นนางงามจักรวาลของไทยนะฮะ
ครับ ฮะ
คนที่
โอ
3นะครั้บต่อจากพี่ปุ๋ยนะฮะแล้วก็คุณอภัสรา
ครับ ก็ถือว่าประเทศไทยก็ไม่ธรรมดานะฮะ
ซึ่งคุณอภัสรานี่ได้ตำแหน่งเมื่อ Miss Universe เนี่ยปี 2508 นะครับ
โอ้โห
พี่ปุ๋ยนี่ปี 2531 นะฮะ
ครับผมก็
ซึ่งเรารอกันมากว่า <laughs> นี่ปี 2560 แล้วนะ
20 กว่าปีนะ
29 ปีนะ
ฮะ
อ่ะลุ้นเชียร์กันต่อไปเดี๋ยว 8:05 น.นะฮะเขาจะเริ่มเปิดให้พวกเราได้โหวตกันอีกนะฮะเราคนไทยต้องรวมใจนะฮะโหวตกันสุดฤทธิ์สุดเดชหน่อย
เปิดโหวตใช่ไหมฮะ จริงครับตอนนี้นะฮะหลายๆคนนะครับไปตัดเล็บให้สั้นแล้วรอกดโหวตกันเลยอย่างเดียวนะฮะ
ต้องกดกันมาแล้วทาง Twitter โหวตง่ายมากเลย
ใช่ไหมฮะติดแฮชแท็กเฉยๆใช่ไหม
นะ Twitter นี่คือ hashtag เลย Miss Universe hashtag Thailand
ครับ
Miss Universe เนี่ยตัว M ตัวใหญ่แล้วก็ตัว U ตัวใหญ่แค่นั้น
ครับผมนี่สีต้องทางนี้เลย
นะฮะ แล้วก็ hashtag Thailand นี่ตัว T ตัวใหญ่แค่นั้นนะฮะ
แล้วก็มีแอปโบดินะฮะมี Miss U นะครับผมแล้วก็มีเว็บไซต์ของเขาที่ Miss Universe สามารถเข้าไปร่วมโหวตกันได้
ซึ่งสำหรับฉันนะฉันเป็นคนโหวตอะไรไม่เป็นนะแต่ฉันโหวตทาง Twitter ง่ายสุด
Twitter ง่ายใช่ไหม
Twitter ง่ายสุด hashtag อย่างเดียวเลย
โอเคโอเคเพราะนั้นตอนนี้เตรียมตัวเริ่มโหวตกันได้แล้วนะฮะเป็นกำลังใจให้กับนางงามของไทยด้วย
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็คุณแม่ของน้ำตาลเนี่ยเขาไปบนมานะ
นะครับ ครับผมไปบนมาที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับบอกว่าถ้าน้องน้ำตาลได้ตำแหน่งเนี่ยจะจุดประทัดนะครับ 590,000 นัดครับผมโอ้โห
เราอยากได้ยินประทัดเหล่านั้นประทัด
ครับผม
590,000 นัด
รับรองเลยว่าคนแถวนั้นหูดับกันแน่นอนนะครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่เคยไปบนไว้แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าน้องน้ำตาลได้ Miss Universe Thailand เนี่ยนะฮะก็จะไปจุดประทัดเหมือนกันนะฮะประมาณ 100,000 ประทัด
ครับ อ๋อนั้นจัดไปแล้วนั้นจัดไปก่อนแล้ว
จัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีเคล็ดนิดนึงนะฮะเขาบอกเป็นเคล็ดของนางงามไทยเลยนะเวลาจะไปต่างแดนอย่างเงี้ยเขาต้องเอาดินหรือว่าดินจากเมืองไทยอ่ะจากบ้านเกิดติดตัวไปด้วยมันเป็นเคล็ด
จากเมืองไทยไป น้องน้ำตาลก็เอาไปเป็นขวัญกำลังใจหน่อยนะฮะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเป็นนางงามคนเดียวที่ขนกระเป๋าไปเยอะสุดคือ
ใช่แล้วครับผม กี่ใบฮะ
17 ใบฮะ
โอ้โห17 ใบเลยฮะ
<laughs> เพราะว่าเหล่าดีไซเนอร์ไงเขาก็โกยชุดให้น้องน้ำตาลไปใส่เก๋ๆสวยๆเลย
นี่ไปกี่วันฮะเนี่ย เอาขนเสื้อผ้าไปใช้ ใส่ชุดไหนก็สวยน้องน้ำตาลหุ่นดีมาก
นี่แหละคนไทยนะเวลาถึงเวลาที่เราแบบต้องรวมใจกันเราก็สุดฤทธิ์สุดเดชนะ
ครับ อยากให้ทางเหล่าดีไซเนอร์ส่งชุดให้เจได้ใส่บ้าง
<laughs> ส่งมาบ้าง
นะ <laughs> น้องน้ำปลาส่งให้น้องน้ำปลาบ้างนะ
ช่วงนี้ฉันหุ่นดี <laughs> น้องน้ำปลา
<laughs> ออกเค็มๆนิดๆเค็มๆนิดๆอ่ะเดี๋ยวยังไงผลการประกวดเดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
<laughs> อ๋อเค็มๆแรม ใช่แล้วครับ
มาเก็บตกกันนิดนึงดีกว่าสำหรับช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะฮะซินจีซินนี้หัวใจ
เหล่าบรรดาซุปตาตัวน้อยนะฮะก็ถูกคุณพ่อคุณแม่อะไร
อังเปาตัวไกด์อ่ะ
<laughs> อังเปามันเลยไปแล้วเขาไม่ให้กันหรอก
โอ้ตายแล้ว
เพื่อปีหน้าเนาะ
ปีหน้าก็ได้ปีหน้าเขาบอกไปปีนู้น
<laughs> เหล่าบรรดาซุปตาตัวน้อยเนี่ยก็ถูกแบบว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ไง
มาแต่งตัว
จับแต่งสุดฤทธิ์สุดเดช
เอาแต่เขาแต่งแล้วขึ้นนะมีหลายครอบครัวเลยนะฮะคุณผู้ชมมาดูความน่ารักกันดีกว่าครอบครัวแรกครอบครัวศิลาชัยครับมากันหมด4อเลยนี่ ออกัสออก้าออกูดแล้วก็ออเกรสครับเนี่ย
เป็นแบบนั้นแนว
โอ้ตัวจิ๋วดูตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วก็ต้องโดนด้วยนะ
<laughs> น่ารักมากนะครับ
ตีหมวยที่ซ่าสุดๆโอ้ออก้าลูก
จริง ออก้าหล่อขึ้นเรื่อยๆนะ
หนูนี่นะหกเขมรตีลังกาหนูก็ไม่เคยกลัว
น้องออกัสก็สวย ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วไปต่อกันที่ครอบครัวของพี่แมทธิวแล้วก็คุณลีเดียดีกว่า
เฮ้ยออกูดออกูดออกูด
อุ้ยออกูดก็น่ารักนะ
โอ้โหนี่อะไรอ๋อ
ออเกรสออเกรส
นึกว่าออเดรส
ไม่ใช่ออเกรสออเกรส
ออเกรสเหรอ
งงชื่อไปหมดแล้ว
หน้าเหมือนกันไปหมดเลยทั้งบ้าน
น่ารักทุกคนน่ารักทุกคน
น่ารักนี่ลูกของแมทธิว
นะ อันนี้พี่แมทธิวบ้างอันนี้เป็นน้องดีแลนนะครับผมลูกพี่แมทธิวคุณลิเดียนะครับมาในชุดฮ่องเต้
ฮะ น่ารักเนอะ
หน้าหล่อมาก
ดีแลนด์ลูก
ดีแลนโตมาหล่อแน่นอนต่อมาเลยดีกว่าอันนี้เรียกว่ากำลัง popular เลยนะฮะน้องเป่าเป่า
โอ้โห
นี
<laughs> ปอ่ปาต้องมีนะปอปาต้องมีทุกเทศกาลเพราะพ่อแม่นี่จับแต่งตลอด
หรือเจ๊หมวยบางพลีนั่นเอง
เจ๊หมวยบางพลี
เจ๊หมวย น่ารักมากน้องเป่าเป่า
อุ้ยนางแสดงความรักกับแม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
เอาละฮะ
แม่บอกว่าไหนรักแม่ยังไงรักนางโผล่เข้ามากอดว่ะ
ทำไมแบบโตเร็วจังเลยอ่ะ
นางฉลาดฉลาดเนอะ
เจไม่บอกมั้งถ้าพูดชื่อเอกกี้เอกกี้จะให้ตังค์เท่าไหร่
200
โอ้โหตายไม่มีแรงจูงใจเลยเนี่ย
ไม่มีแรงจูงใจให้เป่าๆเลย
ไปต่อที่น้องโปรดดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่ลูก
รอลูก
คุณพ่อป๊อปแล้วก็คุณแม่เป้ยนี่น้องโปรดหล่ออยู่แล้ว
โถน้องโปรดลูก
น้องโปรดไปตัดผมหน้าม้าใหม่คมจ้ะ
ทำไมตาเหงาจังเลยลูก
<laughs> กำลังง่วงกำลังง่วง
โอ้เอ็นดูนะดูจะสะอาดสะอาดนะน้องโปรดเนี่ย้
โอ นะฮะน่า
โหโตขึ้นมาต้องหล่อแน่ๆเลยโปรดลูก
หล่อแน่เลยนะครับต่อเลยดีกว่าอันนี้เป็นสายฮิปฮอปบ้าง น้องบีนาแล้วก็น้องบรุกลินนะฮะน้องบีนาน้องบรุกลินเนี่ย
โอ้เป็นสาวแล้วนะ
เป็นแบบออกแนวตีกัปตันอเมริกานะครับผสมกันโอ้น้องบีน่าก็น่ารักเนาะ
นะฮะ ตามไปที่น้องวันใหม่หน่อยสิ
น้องวันใหม่ดูซิสาวหมวยตาโตเน
เน่่
ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ
โตแล้วนะวันใหม่เห็นตั้งแต่เด็กๆเนาะ
นะอันนี้ก็เป็นขวัญใจบ้านฉัตรบริรักษ์นะครับต่อเลยดีกว่าน้องณดาแล้วก็น้องณดลเน่
สวัสดีค่ะค่ะ โอ้ย
สวยหล่อทั้งคู่พ่อกบแม่บรุกไงนี่ลูกพ่อกบแม่บรุก
ใช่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 ต้องแต่งหน่อย
แล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยน้องมะลิพาขวานลูกพ่อปอแล้วก็แม่โบครับเน
นี่นะดา โถมะลิลูก
่ น่ารักอยู่แล้วน้องมะลิเราเห็นบ่อยละ
ฮะ มะลินี่ท่าแบบว่าโพสดีดีนะ
<laughs> ถ้ากินขาดอยู่แล้วน้องมะลิ
ท่ากินขาดนะมะลิลูก
จบ ภาพเด็กๆไปเราไปต่อกันที่รุ่นใหญ่บ้างดีกว่า
ต้องดูซุปตา
พี่เอสุภชัยเขาจัดงานตรุษจีนกันนี่มีใครกันบ้างไปดูฮะก็จะมีพี่อ้ำพัชราภานะครับมีณเดชน์ยาย่าเจมส์มาเนยโชติกาแล้วก็แตงโมนิดาด้วย
อุ้ยเจมาหล่ออ่ะ เจมาหล่อนะ
เจมส์มาหล่ออยู่แล้วเนี่ยเขาเหมาะไงเขาตีไงณเดชน์เป็นไงณเดชน์เป็นไง
หล่อขึ้นนะ หล่ออยู่แล้ว ทำไมณเดชน์ไม่ใส่กางเกงทำไมณเดชน์ไม่ใส่กางเกงปั่นจักรยานมา
เจไปนั่งข้างณเดชน์ เดี๋ยวเขามาตรุษจีนให้มันใส่ดังนั้นทำไมเรา
เฮ้ยเจมาหล่ออ่ะทำไมช่วงนี้เจมาหล่ออ่ะ
ดูดีทุกคนเอานี่ยาย่าเหรอที่ถ่ายกันณเดชน์นะ
ไม่ใช่นั่นแม่แก้ว
<laughs> ทำไมสวยจังเลย
เอ้านิดา
อันนี้ เพื่อนเจครับ
นิดาไงเพื่อนที่ฉัน
ทำไมนิดาชายเดียว
นิดาทุนแตงโมนะมีใคร
คนกลางน่ารักที่สุดเลย
ใคร
พี่เอ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นงานน่ารักน่ารักช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ พี่ เอสุภชัย ใช่แล้วนะฮะเก็บตกควันหลงกันนิดนึงนะครับไปกันที่บรรยากาศงานแต่งงานนะฮะของคุณเพชรจ้าแล้วก็น้องนิวเคลียร์ที่โรงแรมชังกรีรา
ครับผม ไม่ได้ไปกันเลยนะฮะ
เมื่อวันเสาร์ไม่ได้ไปขออภัยจริงๆ
ครับผม
นะฮะก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วย
จริงครับ
นะฮะอ่ะไปดูบรรยากาศกันนิดนึงเนอะคือก่อนหน้านี้เขามีการจัดพิธีมั่นนะครับแล้วก็ยมชาแบบจีนไปเมื่อวันที่
ครับผม
19 มกราคมที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็สาวนิวเคลียร์เนี่ยได้ใช้คำนำหน้าจากนางสาวเป็นนางไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณ
ครับผมนางหันษา
แม่ นางหันษา
<laughs> ชื่อแปลก
นางหันษานางบอกนางไม่ชินนะกับสถานะคำว่านาง
ครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนเนาะ
และตอนนี้เปลี่ยนจากแฟนเป็นภรรยาไปแล้วนะฮะนิวเคลียร์ก็เลยประกาศอุ๊ยนี่เขาทำอะไรเอาจมูกชนกันเนี่ย
อ้ยอ้ย อ้ยอ้ยจะ
อายจุงเบย
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวใจแตกหมดแล้ว
เอามาชนบ้างมาชนบ้างโบ
ผู้ปกครองให้คำแนะนำกับเด็กด้วยนะ
เขาแต่งงานก็จูบกันได้
อ๋อโอเคครับ
นิวเคลียร์ประกาศก้าวเลยว่านี่ฉันหวงเธอมากนะเพชรจ้า
อุ้ยนี่จูบกันไม่เลิกนาทีนะเนี่ย
และหนุ่มเพชรจ้าก็ประกาศตัวเลยว่าถอนเขี้ยวเล็บเรียบร้อยเธอต้องถอนตั้งนานแล้วล่ะเพชรจ้า
ว่า โอ้ มันต้องงี้ครับมันต้องอย่างงี้เฮีย
ส่วนสินสอดเพชรจ้าขออุบไว้นะฮะบอกเพียงแค่ว่ามีบ้านเงินสดเช็คแล้วก็ทองนะฮะเรียกว่าทุ่มหมดตัวมอบให้กับฝ่ายหญิงทุ่มหมดตัวที่ฝ่ายชายมีที่จะมอบผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ สุดยอด ที่มอบเนี่ยเราไม่ได้มีซุกแล้วนะเฮีย
ไม่มีมีซุก <laughs>
<laughs>
เพชรมีซุก
เพชรมีซุกเนี่ยคนเกาหลีป่ะฮะ
นะฮะ ส่วนสินสอดหนุ่มเพชรจ้าเนี่ยอุบไว้ก่อนนะฮะอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็มี
ครับ ครับผม
plan ฮันนีมูนทั้งคู่บอกว่าคงไม่มีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยควงกันไปเที่ยวบ่อยอยู่แล้ว
จริงคุณนี่เที่ยวบ่อยจริงฮะ
นะฮะแต่ว่าจะหันมาเปิดอู่นะฮะปั๊มทายาทสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดช
แล้วเปลี่ยนแล้วเลิกใช้คำว่าอู่ทันทีนะ <laughs> ฮะมันไม่ได้เอารถไปทำนะฮะ
ปั๊มเปิดอู่สุดฤทธิ์นอกจากนี้เพชรจ้ายังทำซึ้งนะฮะมอบคำสัญญาให้กับนิวเคลียร์นะฮะแต่ว่าจะหวานขนาดไหนต้องฟังจากปากเพชรจ้าเองจ้า
ครับผม โอ้แหวน ครับ โอเคเลยครับ เชิญครับพี่เฮีย
ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยค่ะ กับผู้ชายคนนี้เนี่ย
ผมไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยครับผมสร้างเรื่องล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจที่มีวันนี้ค่ะ วันมั่นเหมือนจะตื่นเต้นมากๆ พอๆกับวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการสวมแหวนแต่งงาน แล้วก็จดทะเบียนสมรส เราสองคนจะตื่นเต้นมากตอนจดทะเบียนสมรสนะคะ เพราะว่ารู้สึกคืออะไรที่แบบเฮ้ยจริงจังแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ คือเราไม่ได้อยากฮันนีมูนกันเลยอะค่ะ อยากจะแบบว่าปั๊มลูกปั๊มลูก
ทำลูกครับทำลูกครับผม มัน7 ปีนี่คือเที่ยวทุกเดือนนะครับถ้าตามกันดูใน
อืม
Instagram นะครับเที่ยวจะไม่มีเวลาทำงานแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับ เปิดอู่ครับผมคือตอนแรกเนี่ยอยากจะได้5คน ครับ
สงสารมดลูกจัง
ก็ไปศึกษามาแล้วว่าถ้าผ่าน่าจะได้แค่3อะไรเงี้ยครับก็อาจจะ3ครับ
ของนิวก็คือนิวเป็นคนซีเรียสเรื่องคำสัญญามากอะค่ะ แล้วก็ถ้าอะไรทำไม่ได้เนี่ยก็จะไม่พูด เดี๋ยวจะไปพูดในงานแต่งนะ ว่าจะสัญญาอะไรแต่ว่าสองคำสัญญาที่นิวเคยให้กับพี่เพชรจ้าตั้งแต่คบกันวันแรกจนวันนี้
อ๋อ
เขาก็ยังทำได้นะ คือไม่โกหกกับไม่มีเรื่องคนอื่น
อืม
แล้วก็ สัญญาว่าจะทำต่อไปค่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะสัญญากับ family ของเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือว่า ก็จะดูแลนะครับให้เหมือนกับที่คุณพ่อดูแลเขาเลย คือไม่ต้องห่วงเลยนับจากนี้ไปนะครับถึงแม้ว่าจะห่วงได้แต่ว่า หายห่วงได้เหมือนมีคุณพ่อคูณสองมาอีกคนหนึ่ง
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นของเราจริง ๆ แล้ว ใครที่กล้ามายุ่งอีกนี่ก็คือเลวมากๆแล้ว
อืม
เพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ
โอ้ยผมนี่หัวหน้าเลยน่าจะเป็นนายกเลยอ่ะนายกชมรมคนกลัวเมียนะครับก็ต้องให้ผมเลย
อ่ะมาทางคุณอุ้มนะฮะคุณอุ้มก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวหน่อยนะฮะมาร่วมงาน
ครับ ถูกต้องโอ้ชุดเซ็กซี่มาก
แต่ว่าคุณอุ้มขออนุญาตบอก
ครับ
สื่อมวลชนนะฮะว่าขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์นิดนึงเพราะเป็นงานน้องอ่ะ
ครับ อ๋อก็งานน้องอะ จริงเดี๋ยว
ไว้
ไม่อยากได้ซีนตรงนี้
ไปค่อยสัมภาษณ์ในเวลาอุ้มไปออกอีเวนต์แล้วกันเนอะ
จริงครับ
เข้าใจอุ้มเข้าใจอุ้ม
เข้าใจอยู่แล้วเสื้อตัวเล็กหรือเปล่าหรือไง
ไม่ค่ะผมคุณอุ้มหุ่นดีค่ะ
อ๋อละ โอ้แต่คุณอุ้มเขาเซ็กซี่จริง
คุณบอลมาไหม
คุณบอลไม่เห็นนะฮะอันนี้หลาย
ไม่เห็นนะฮะ
ๆ คนก็รอติดตามอยู่แต่ว่าเท่าที่เห็นจากภาพก็ไม่เห็นคุณบอลนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เพชรจ้าแล้วก็น้องนิวเคลียร์ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วแต่ชอบนิวเคลียร์มากเลยนะ
น่ารักเนาะ
เนี่ยเราแต่งงานกันแล้วนะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเลวมากๆแล้วโอ้โหสะใจมาก
นี่คืออะไรนี่คือการพูดลอยๆ หรือว่าพูดยิงไปหาใครหรือเปล่า
การพูดลอยๆล่ะบอกไปเลยว่าใครที่จะมายุ่งกับเพชรจ้าก็คือเลวมากๆแล้ว
เหรอฮะ โอ้ ดีเจเมื่อกี้หน้าซีดเป็นนิดนึงกันนะ <laughs> ดีเจเพชรจ้า
คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะตอนนี้เราสามารถที่จะโหวตให้น้องน้ำตาลนะฮะลุ้นเป็น
ครับ ใช่
Miss Universe ได้เลยนะครับ
โหวตกันเยอะ
อ่ะโหวตเข้าไปนะทาง
ย้ำอีกที
Twitter ก็ได้
ตอนนี้เป็นชุดว่ายน้ำแล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ใช้ทางแอปพลิเคชันก็ได้
Twitter w o d I App นะฮะ หรือจะเป็น Miss U แล้วก็เว็บไซต์ของเขา Miss Universe ไปร่วมโหวตกันเยอะนะตอนนี้
ใช่ อย่าง Twitter อย่างที่บอกแหละว่าแค่
ช่วยกันช่วยกัน
hashtag Miss Universe แล้ว hashtag Thailand นะครับเท่านี้เลยถือว่าเป็นการโหวตแล้วนะฮะ
ครับผม อ่ะ จริง
แต่อย่าลืมใช้ M ตัวใหญ่แล้วก็ตัว U ตัวใหญ่ แล้วก็ตัว
ใช่ครับ
T ตัวใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายอะไร เดี๋ยวค่อยส่งมาหาที่ DJEAKY แล้วกันอ๋อ
Twitter ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วเธอ
โอเค งั้นสบายสบาย
อ่ะข่าวคุณโบแวนด้าบ้าง
มาต่อกันดีกว่านะฮะ ต้องบอกว่าแม่ลูกคู่นี้จริงๆ ก็มีข่าวคราวมาให้เราได้อัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าโอ้น้องมะลิเขาน่ารักอ่ะ
ครับ
ขวัญใจพี่ๆสื่อมวลชน ขวัญใจแฟนคลับแม่ยกทั้งหลายกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อวันคล้ายวันเกิดของพี่ปอเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าได้ติดตามใน IG ของแม่โบเนี่ย จะเห็นภาพน่ารักน่ารักนะฮะ เป็นคลิปน่ารักที่น้องมะลิเนี่ยเขาถือนี่ครับคุณผู้ชม ถือเค้กจุดเทียนนะครับ แล้วก็ไปร้อง Happy Birthday เนี่ยที่หน้ารูปของพ่อปอ
ครับ
คือเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยเชื่อว่าแม่โบเห็นเนี่ยมีน้ำตาคลอแน่นอน
ซึมเลยไม่โบน้ำตาคลอ
เนาะเพราะว่าน่ารักจริง นอกจากนี้นะฮะก็รู้สึกว่าแม่โบเนี่ยจะส่งน้องมะลินะครับไปเรียนอูคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลงเพราะเป็นสิ่งที่พ่อปอเนี่ยอยากจะให้น้องมะลิเขาได้เรียน
ครับ
แล้วก็แม่โบบอกว่าอยากจะส่งให้ลูกสาวเนี่ยเรียนรำไทยด้วยตามแม่กบสุวนันท์เพราะว่าเห็นน้องดาดาเขาไปเรียนมาไงน่ารักนะครับอ่ะทั้งหมดเป็นยังไงเดี๋ยวให้แม่โบเนี่ยเป็นคนมาเล่าเองแล้วกันนะครับเชิญครับ
ครับ
จริงๆใจแม่โบอยากให้เขาเรียนรำไทย <laughs> เห็นแบบลูกพี่กบอ่ะ <laughs> น้องณดาใช่ไหมน้องณดาใช่ไหมคะเราเห็นแล้วก็แบบโหเราอยากให้ลูกรำแบบนี้จังเลยพ่อปอก็อยากให้เรียนอะคูเลเล่ เพราะพี่ปอก็เคยดูเด็กอายุแบบ4 ขวบ5 ขวบอะค่ะเด็กผู้หญิงเนี้ยแต่งตัวน่ารักน่ารักแล้วก็มาดีดอะคูเลเล่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า อยากให้มะลิเป็นอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเดี๋ยวลองดูสักตั้งถ้าเขาชอบเราก็สนับสนุนแต่ถ้าเขาไม่ชอบก็ต้องทำใจนะก็มีรำไทยอะคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลง อยากสักวันหนึ่งอยากให้เขาแบบมานั่งดีดอูคูเลเล่แล้วก็ร้องเพลงให้พ่อเขาฟังอะไรเงี้ยเค้กก็ซื้อเตรียมไว้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเช้าพอตื่นมาโบก็บอกว่าวันนี้วันเกิดพ่อปอนะเขาก็ Happy birthday Happy birthday อะไรเงี้ยโบก็อ่ะเดี๋ยวเราไปจุดเทียนเป่าเค้กให้พ่อปอกันนะคะเขาก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็เดินไป คือเขาก็ร้องแล้วเขาก็นิ่งอะปกติแบบอะไรอย่างเงี้ยพอเป่าเค้กเสร็จแล้วเขาก็ยืนนิ่งแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็มองมองลูกพ่อปอแล้วพ่อ birthday นะอะไรเงี้ย
วินาทีที่เราได้ยินลูกพูดแบบนี้ในวันสำคัญนะคะ
ไม่แปลกค่ะถ้าจะร้องไห้ <laughs> ก็บอกเขาว่าลูกร้องเพลงให้ได้แล้วนะวันนี้อะไรเงี้ย ถึงแม้ไม่อยู่ก็โบเชื่อว่าปอได้ยินอยู่ แล้วก็โบก็จะให้มารีทำอย่างเงี้ยทุกๆปี
แหมต้องซึ้งอยู่แล้วเนอะเห็น
ใช่แล้วครับ
น้องมะลิร้องเพลง
ภาพที่ประทับใจ
ใช่
นะครับ
นะครับอ่ะช่วงหน้านะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นเรื่องเป็นราว
ทำไมเขาทำอะไรก็ผิดไปหมดเนาะ
นี่แค่แบบว่าเหมือนล้างหน้า
หน้าสดแค่นั้นเอง
Facebook Live หรือว่า IG Live อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดนคอมเมนต์บางคนที่ด่า
เขาบอกเขาไม่ได้สนใจหรอกเพราะมันเป็นกระแสด้วย
ใช่น้องใบเตยเดี๋ยวต้องกลับมาสู้กันหน่อยนะฮะ
ครับผมอุ้ยท้าสู้
สู้กับคนที่คอมเมนต์ด่า
จริงต้องสู้ฮะ
อ่ะตอนนี้พักสักครู่
เดี๋ยวเจอกันนะฮะ
เครื่องไหนนี้นะ
เลือกเครื่องไหนก็ได้ค่ะ เพราะได้ทั้งเครื่องฟรี และโบนัส4เท่า แค่เติมแพ็กเกจโทรเน็ต
รับเครื่อง True ฟรี เพียงเติมแพ็กเกจโทรและเน็ต เติมแพ็กเกจ 199 บาท รับโบนัส 800 บาท เติมแพ็กเกจ 590 บาท รับโบนัส 2,400 บาท เติมแพ็กเกจ 990 บาท รับโบนัส 4,000 บาท หรือโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อเครื่องในราคาพิเศษ วันนี้ถึง 31 มกราคมนี้ที่ 7-Eleven True Move Edge เครือข่ายที่ 1 ในใจคุณ
สายโซเชียลถ่ายรูปก่อนกินอาหาร สายล้างผลาญกินจนร้านปิดกิจการ สายเกษตรเช็ดปากมันมีแต่ผัก
ไม่ว่าจะสายไหนก็
สดชื่น จบทุกมื้อด้วยเดนทีน
มันสะใจแบบไม่สะดุดเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางส่งตรงถึงหน้าคอม True Move H ให้คุณมันกับบอลระดับโลกแบบถูกลิขสิทธิ์อีกหนึ่งช่องทางบนจอคอมพิวเตอร์ เพียงสมัคร True Super Soccer ผ่านแอป True ID เพื่อดูบนมือถือเดือนละ 29 บาท พร้อมรับสิทธิ์ชมฟรี ดูบนจอคอมผ่านเน็ต True ด้วยฟุตบอลระดับโลกคมชัดแบบ HD โหลดแอป True ID และสมัครได้เลยวันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2560 4G Plus เร็วแรงสุดครอบคลุมมากที่สุดใน thai จาก True Move H
True Move H 4G Plus เร็วแรงระดับ 4.5G พร้อมเติมเต็มชีวิตด้วยสิทธิพิเศษมากมาย ที่สุดของความบันเทิง ให้คุณใช้ชีวิตได้สุดกว่า จาก True Move H
ผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องใช้น้ำหอมอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอเลือกที่จะแตกต่าง หอมยาวนานกว่าน้ำหอมราคาแพง Downy Perfume Collection สูตรอัปเกรดใหม่ Downy สูตรใหม่กลิ่นหอมยาวนาน
กรุงเทพและประเทศไทยกำลังเปลี่ยนสู่สังคมยุคดิจิตอลให้ทุกคนไปได้ไกลเข้าถึงโลกออนไลน์ได้เร็วกว่าที่เคย ด้วย True Super Speed Fiber ใหม่ รองรับความเร็วสูงสุด 10 กิก อินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่พร้อมรองรับรูปแบบชีวิตยุคใหม่ ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิง พร้อมได้ความรู้เพิ่มขึ้น และได้ใกล้ชิดกันกว่าที่เคย เพราะเราคือผู้นำด้านอินเทอร์เน็ตที่มุ่งมั่น ทุ่มเท และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง จนได้รับความไว้วางใจจากสถาบันระดับสากล ด้วยโครงข่ายที่จะครอบคลุมกว่า 10 ล้านครัวเรือนภายในปี 2559 True Online เน็ตบ้านยอดนิยมที่คนไทยมั่นใจ
True Move S 4G Plus เร็วที่สุดด้วยเทคโนโลยี 3CA เร็วแรงระดับ 4.5G พิเศษ สมัครวันนี้รับเน็ต 4G เพิ่มฟรี 60 GB เริ่มต้นเพียงเดือนละ 299 บาท วันนี้ถึง 31 มกราคมนี้จาก True Move H
เรามาอัปเดตข่าวต่อไปนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวบอกนิดนึงตอนนี้เขาปิดโหวตนะฮะ
ฮะ
รอบชุดว่ายน้ำในการประกวด Miss Universe 2016 เรียบร้อยแล้วนะฮะ
พอกันนะฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวก็รอลุ้นนะฮะว่าน้องน้ำตาลจะเข้ารอบ 9 คนสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
อย่าเพิ่งวางโทรศัพท์นะครับเข้ารอบต่อไปเราก็ต้องกลับมาโหวตกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่
นะครับเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ
นะฮะ อ่ะอีกหนึ่งคนนะฮะที่ถูกจับตามองนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามีกระแสเกิดเรื่องราวขึ้นมานะฮะ
เนอะ ครับ
อย่างล่าสุดนะฮะใบเตยน้องใบเตยเนี่ยนะครับก็มีการไลฟ์สดใน
ครับผม
IG นะฮะเป็นครั้งแรกเลยเป็นการโชว์นะฮะการล้างเครื่องสำอางนะฮะ
ครับผม
ก็ไม่วายนะฮะมีคนเข้ามาต่อว่าต่างๆนานาแล้วก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายมีคนเข้ามา แบบพูดจาอะไรแบบลวนลามด้วย
ทำไมน่ะ ไม่ดีเลยเนาะ
ลวนลามอ่ะน่าเกลียด
จะไปลวนลามเขาทำไม
งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ออกโรงปกป้องกันหน่อยนะครับโดยตามไปด่าคืนให้สาวใบเตยถึง
ครับ โอ้โห
IG ของคนคนนั้น
นี่ไง องครักษ์พิทักษ์ใบเตย
นะฮะแล้วก็ใบเตยก็มีการกด report กลับไปเรียบร้อยนะฮะโดยเจ้าตัวบอกว่าปกติก็เจอเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วต้อง
ครับ
strong ค่ะ
โอ้เขาพูดจาไม่ดีเลยเนาะ
แม้กระทั่งใน Facebook ก็มีข้อความ inbox เข้ามาด่าใบเตยอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ใบเตยก็โอเคใบเตย strong ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าปกติก็มี inbox มาอยู่แล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าเราดีเจ้แมนนะฮะเพื่อนหนุ่มคนสนิทนะฮะ
โอ ยังใช้คำว่าเพื่อนหนุ่มเลยเหรอ
หวานใจก็ได้หวานใจของใบเตยเนี่ยฮะจะมีการจัดการอย่างไร
ครับ พี่แมน
เอาเท้าไปชี้หน้าคนนั้นไหม
พี่แมนใจเย็นครับผม
<laughs> แรงไปเนาะ
<laughs> พี่แมนเขาแรงอยู่แล้วด้วย
อันนี้ไม่แรงไปนะ
ไม่แรงไปแต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ต้องโมโหแหละ
ต้องจัดการหน่อยนะฮะอ่ะยังไงฮะใบเตย
ครับ พี่แมนจ้อง
ตอนช่วงลบเครื่องสำอางไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ว่าจะเห็น เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆแล้วก็มีแบบ วันแรกเลยอ่ะก็จะมีมาแบบด่าส่วนใหญ่ก็จะวันละหนึ่งข้อความหนึ่งคนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เราก็เลย report ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะในพื้นที่ Instagram มันก็คนมันเยอะมากกว่าที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวลูกๆเราก็สั่งเลยแบบด่าเขากลับเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ใช่ก็ดีค่ะก็ดีสนุกดี
อย่างข้อความแรงๆที่รู้สึกว่าแรงจนต้องแบบว่า report เขาไปนี่คือ
ใน เขาบอกว่าอะไรนะ อย่างเรื่องโชว์นมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้โชว์ <laughs> เออให้เปิดนมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะซีเรียสกับตรงนั้นมากกว่า
จะมีพวกแบบคอมเมนต์ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออบางทีก็เห็นไม่ค่อยทันหรอกค่ะแต่ว่าเอาที่เห็นทันๆก็จะเป็น คนดำหรือชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าเราก็เตรียมพร้อมรับกับตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่แบบมีไลฟ์อย่างเงี้ยก็จะมีในคอมเมนต์ที่ตอนยังไม่มีไลฟ์จากรูปต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะแต่ว่ายังน้อยหนึ่งคนบางวันก็หนึ่งคนก็โผล่มาเราก็ report เจอแฟนคลับด่าไปก็จบอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะ ใบเตยว่าเรามองในแง่ดีดีกว่า มันทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยรู้จักความเป็นเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนเข้ามา follow เพิ่มขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ย
ก็อะไรทุกวันเหมือนเดิม
ค่ะไลฟ์ไลฟ์ค่ะไลฟ์เราก็มองในส่วนดีอะเนาะเอาจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ซีเรียสกับอะไรที่ไม่ดีเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีการ report แล้วก็มีการบล็อกออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเจออย่างงี้ก็ report ไปไม่ต้องไปสนใจนะครับผม
จริงสนใจไปก็
จริง
เดี๋ยวเขาก็ได้ใจไง
จริงแล้วส่วนใหญ่เป็นพวกฝรั่งไม่สนใจ
แล้วพวกนี้ก็แบบเหมือนเรียกร้องความสนใจด้วย
โรคจิตไง
ไม่ค่อยมีใครสนใจก็เลยไม่เรียก
หรือจะเอาอะ
ใจเย็นไม่ต้องไปสนใจเขาก็บอกแล้วไงหรือเราจะเอาล่ะ
ไม่เอาเหมือนกันขอโทษ
หรือเป็นเรา
ไม่เอาไม่เอาเรามีอยู่180,000
หรือเป็นเราหรือเปล่า
เราเป็นคนเป็น
ที่เป็นโรคจิตหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนี่
โรคจิตก็จะมาในคราบของคนอย่างนี้ด้วย
คนอย่างนี้คนยังไงแกหลังตรุษจีนไม่เอาสิคุยดีๆนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับบันเทิงต่างประเทศวันนี้จะมีเรื่องราวนะฮะเป็น feedback ของชาวฮอลลีวูดนะฮะหลังจากที่ผู้นำสหรัฐเนี่ยเขาสั่งแบนห้ามชาวมุสลิมเข้าประเทศนะฮะเขาจะมีอาการหรือว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างไปดูกันนะฮะกับช่วงบันเทิงต่างประเทศครับ
หลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐคนใหม่ลงนามในคำสั่งแบนผู้ลี้ภัยจากซีเรียเข้าสหรัฐอย่างไม่มีกำหนดและงดออกวีซ่าแก่พลเมือง 7 ชาติมุสลิมเป็นการชั่วคราวซึ่งมีตั้งแต่ซีเรีย โซมาเลีย ซูดาน ลิเบีย เยเมน อิรัก และอิหร่านตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเป็นที่มาของการลุกฮือประท้วงในหลายรูปแบบซึ่งก็รวมถึงทางโลกออนไลน์ที่มีการติดแฮชแท็กมุสลิมแบนแสดงความไม่เห็นด้วยซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงคนดังวงการบันเทิงจำนวนไม่น้อยตั้งแต่เมียฟาโรห์ ไมเคิลมัวร์ แม็กกี้ จิเลนฮาน แอชตัน เออร์วิน มือกลองวง Five Seconds of Summer รวมถึงโมบี้และจากคำสั่งแบนที่ว่านี้ก็ส่งผลให้แอสการ์ ฟาราดีผู้กำกับคนดังชาวอิหร่านซึ่งปีนี้ผลงานหนัง The Salesman ที่เขากำกับเขียนบทและอำนวยการสร้างเองผ่านเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศ หมดโอกาสจะได้เข้าร่วมงานนี้แม้ว่า The Salesman จะถือเป็นหนึ่งในหนังเต็งหลังสามารถคว้า 2 รางวัลที่เมืองคานมาก่อนหน้านี้ และอัสการ์ ฟาร์ดีเองก็เคยคว้ารางวัลหนังภาษาต่างประเทศบนเวทีออสการ์มาเมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ ส่วนอีกหนึ่งข่าวเป็นประเด็นจากมิชาบาตันดาราสาวอังกฤษที่ข้ามมาเติบโตแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังที่สหรัฐโดยเฉพาะกับซีรีส์ The OC แม้ว่าช่วงหลังข่าวเธอคนนี้จะเน้นไปที่การเข้ารับการบำบัดด้วยภาวะจิตใจที่ย่ำแย่แต่จากแถลงล่าสุดของมิชาบาตันยืนยันว่าสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อประเมินภาวะทางจิตปลายสัปดาห์ที่แล้วเป็นเพราะว่าถูกวางยาระหว่างออก hang out เพื่อฉลอง birthday อายุครบ 31 ปีกับกลุ่มเพื่อนโดยมิชาบาตันเล่าว่าระหว่างที่ดื่มกันอยู่นั้นเธอรู้สึกว่าตัวเองตื่นตัวผิดปกติและอาการก็ยิ่งหนักขึ้นในเวลาต่อมานั้นทำให้เธอได้ขอความช่วยเหลือจากทางการก่อนได้รับแจ้งในภายหลังว่าพบสาร GHB หรือที่รู้จักกันในนามยาเสียสาวในตัวของเธอเธอจึงอยากจะฝากถึงสาวๆทุกคนว่าเวลาออกเที่ยวแม้ว่าจะอยู่ในแก๊งเพื่อนตัวเองก็ยังจะต้องระแวดระวังภัยรอบตัวกันให้ดีด้วยค่ะ
เอาละครับแหมหมดเวลาแล้วนะเวลาหมดเร็วเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชม
อ่ะ ครับผม ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะทิ้งท้ายไว้ด้วยการไปกดโหวตนะน้องน้ำตาลด้วยย้ำกันต่อไป
เร็วๆกดโหวตกันต่อไปนะฮะถ้าเกิดว่าเข้ารอบเราจะได้โหวตกันต่อไป
ครับผม จริงครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะฮะสำหรับช่วงต่อไปกับ True Movie World วันนี้มีหนังเรื่องมนต์เพลงลูกทุ่ง FM นะครับผม
และช่วงเย็นเจอกันนะฮะ 17:30 น.บันเทิงพลาซ่าช่วงเย็นครับเช้านี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ